ชอบทานอะไรมากที่สุดครับ อ่านี่เป็นคำถามปลายเปิดด้วยนะไม่มี choice นะปลายเปิดนะไม่มี
ไปเปิดไปเปิด
choice ด้วยนะครับไบรท์ชอบทานอะไรมากที่สุด
หนึ่ง
แป๊บนึงผมยังไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตายแล้วนี่
เออ
ไปไปต้องรู้นะ
ไม่มี choice เลยเหรอ
ต้องรู้
ไม่มี choice เลยครับไม่มี
ครับ โอ้โห
choice เลย
ไม่มี choice ด้วย
อ่า ไม่มี choice เลยนะฮะ
เอาหรือหรือจะเอา choice พี่อ๋องคิดให้เดี๋ยวนี้เลยเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม
ถ้าไม่
แต่ถ้ามี choice จะง่ายไปไหมอ่ะ
ถ้า
เออมันอาจจะง่ายไปไง
ง่ายไปหรือเปล่า
ถ้าถ้าไม่มีช้อยก็หูขาดอะวันนี้พี่
อ่ะเอาเอา
อ่ะลองดูก่อนลองดูก่อนไหม
อ่ะลอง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 
ลองดูก่อนลองดูก่อน
ได้โอเค
อ่ะ
นะฮะพร้อมนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอาเป็นประเภทหรือว่าเจาะจงเลยว่าเมนู
ประเภทแล้วกันประเภทแล้วกัน
เอาประเภทก็ได้ประเภทก็ได้
ประเภทแล้วกันประเภทแล้วกัน
เออ อ่ะ
โอเคโอเค
ประเภท
ไบรท์ชอบทานอาหารประเภทไหนที่สุด
เออ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ปลา
ก๋วยเตี๋ยวเออปลา ปลาปลา
เดี๋ยวนะ
ปลา
ไบรท์ไบรท์บอกว่าอะไรนะ
ปลา
ปลา
ครับ
วินตอบว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ปลาปลาปลาครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนพูดคำว่าก๋วยขึ้นมานะได้ยิน
ได้เหรอ เออ ก๋วยปลาได้เหรอ ฮะ
ได้ไหม
ได้เหรอ
ได้ไหม ถือว่าเป็นเหมือนแบบสำลักนิดนึงอะเนาะ
เออ
ชอบทานอะไรเอาหัวอ๋อปลาแบบนี้ถูกไหม
ปลาปลาปลา เออ อ่ะเพราะฉะนั้นถือว่าถูกใช่ไหม
อ่ะถ้าเกิดถูก
เพราะฉะนั้นไบร์ท
ไบรท์โดนหนีบจ้า
ไบร์ทโดนทำโทษนะครับเพราะถือว่าทายใจถูกนะครับทายใจไบร์ทถูกไบร์ทก็โดนทำโทษอ่ะวินเชิญครับ
จริง
เออ
เราต้องให้ไบรท์โดนทำโทษข้อนี้
เนาะเนาะสลับกันไงสลับกันคราวที่แล้ววินโดนทำโทษไปแล้ว
ใช่ ใช่
เออ อ่ะ วินเลือกครับหนีบตรงไหนดี
โห
โอ้โหนี่หนีบขนคิ้วนะฮะ คิดได้ยังไง
โทษนะ
เออ
ถ้ามันเผลอหลุดหรือเผลอโดนกระชากขึ้นมามันต้องเจ็บมากแน่เลยอ่ะเอามา
คือจะไม่
ข้อที่สอง
ข้อต่อไป